You were right. The arms dealer is after Victoria. I need to stop him before he gets too close.
Man, he already too close. You want my advice? You take that girl and you run.
I never did believe in running.
According to my sources, girl is in Chicago. Me and the boys are leaving ASAP. I need you along to spearhead the operation. Are you in? Wade.
I heard you. You want me to snatch some chick?
Name's Victoria. Dom is gonna call you, tell you how to find her.
ขอ skip นะครับ
She's
Hunter and Hunted ไล่ล่าและถูกล่า
Now, since every cop in Chicago is hot on your ass, the safest route to the Vixen Club
mission นี้ ดูเหมือนตำรวจจะเยอะนะครับผม
should be through the tunnel next to the Roxy.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็
Good luck, Holmes.
กลับมาพบกับผมกันในเกม Hitman Absolution part ที่ 3 แล้วนะครับผมสำหรับ part นี้เนี่ยก็ต่อจาก part ที่แล้วที่ Agent 47นะครับผมหนีออกมาจากอาคารนะครับผมที่มันกำลังจะถล่มแล้วก็หนีมาทางรถไฟครับผมจะเห็นได้จาก cutscene แรกครับผมที่ Agent 47นั่งรถไฟมา ตามไปทางนี้ใช่ไหมงั้นขอดูทางนี้ก่อนมีอะไรบ้าง มีตู้ dump ศพโอเคช่างมันตอนนี้ Agent 47มีเชือกรัดคอมีปืนแล้วก็มีท่อแป๊บที่เก็บมาเมื่อกี้นะครับผม มีอะไรไหม ไม่มีละ ก็ไปกันต่อเลยครับ อาจจะมีเสียงหมาเห่าบ้างครับไม่รู้มันเห่าหาอะไรครับเนี่ย ตรงนี้มี unit หนึ่งตัวผมจากใน map ไม่หนึ่งหรือสองเออนี่ ผมมีวิธีจัดการง่ายๆอยู่ ผมจะรอมันไปก่อนนะครับผม ไปดิ ย้าย cover ไม้ไม่เห็นหรอก แล้วก็เดินไปแบบหล่อๆครับนี่อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ก็มี งั้นเอาชุดนี้ชุดที่นี่ก็ได้
Hey, I found something.
ฟาว Agent 47ใช่ไหมล่ะตายซะ ไม่ตายดิแค่ทำให้มันสลบ ได้ชุดแล้วครับสบาย เอามันลงตู้ซะ เฮ้อลงไป ตรงนี้มีอะไรไม่มีปืน โอเคเราไปกันต่อได้ชุดแล้วง่ายแล้วครับ ที่เหลือก็เดินออกไปแบบชิวๆ เดินไปเลย ทางนี้มีท่อให้ไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ท่อนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปเก็บเอกสารกัน เอกสารมันจะอยู่ตรงรถนู่นเห็นไหม ไม่ได้ชุดตำรวจแล้วไม่ต้องอันนี้ก็ได้มั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปทางนี้ครับผม เพราะเดี๋ยวประตูมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องลงไปประตูนี้อยู่แล้ว รออันนี้มันไปก่อน โอเค ไปละ ไปเลย มาแล้วครับ ง่ายๆ mission นี้ โอเค ผ่านแบบ easy พลิกล็อกไปเลย Agent 47 ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นประตูแบบไหน มันก็เข้าไปได้ โอเค มาโผล่ที่ไหนเนี่ย Locate Dom Osmond ไปทางไหนดีวะ ลงไปข้างล่างนี่ไปไหน ไม่มีท่อ มีนี่ ไปเลย แล้วก็มุดท่อไปครับผม ออกไปเลย ฝนตกออกมาเนี่ย ชัดเจน เพิ่งเห็นนะครับเนี่ยว่าฝนตก นี่ ไปไหนไม่รู้ มุดไปก่อน เขตนี้ห้ามเข้าวะ อ๋อ นี่ ไปเลย ไปเลย ไปเลย
What are you, special? You want to see some titties, you gotta pay.
บาย ไม่ เห็นกู ไปแล้ว
Now remember, when you get inside the Vixen Club, look toward the bar.
ง่ายๆครับผม mission นี้โคตร easy
'Cause Dom, he likes to be
เฮ้อ
Safe out there.
เป้าหมายคือไอ้นั่นนะครับ ไอ้ดอมออสมอส แม่งอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง ยิงแม่ง ในนี้มี unit หนึ่งตัวผมจะแนะนำให้วิธีผ่านง่ายๆ
Hey, is that a billy club or you just happy to see me?
ผมมาเข้า ห้องน้ำครับ บ่นเฮียอะไร
Probably shouldn't.
บ่นหนอ บ่นหนอฮะ ตายซะ เดี๋ยวเดิมที่เอาชุดมันมาด้วยครับผม เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องใช้ชุดมัน คีย์การ์ด ลงตู้ไปซะ เรียบร้อย แล้วก็หาอะไรทำเฮ้ยแม่งเห็นแม่งเห็น เดี๋ยวไอ้เป้าหมายของผมมันจะเดินไปตรงนี้ แล้วมันจะเดินกลับมาที่ห้องน้ำของผม แล้วเราเนี่ยจะฆ่ามัน แล้วก็ยัดให้มันไปอยู่กับไอ้นี่ซะ เป็นไงแผน ไอ้นี่ตู้ยา เรามาส่องตู้ยาดีกว่าครับ ในตู้มีอะไรบ้าง มี first aid ไอ้นั่นอะไรวะเส้นๆอะ แล้วก็มีเหมือนยาเม็ดนะผม แล้วก็เหมือนอะไรอะ ไม่ช่างมันเถอะ นี่ หมุนดิ คือ เดี๋ยวควักปืนออกมาเดี๋ยวแม่งเห็นอีก นี่ฟึ่งฟึ่งฟึ่งได้10,000แต้มโอ้สบาย รอมันมาผมนั่นก็เต้นยั่วยวน นี่ ส่องมันจากตรงนี้ โอ้แบบมันบอกโอ้สุดยอดไปเลยอ่ะ นี่ครับเป็นเหมือนการเซ็นเซอร์อีกแบบนึงครับผมเซ็นเซอร์แบบเห็นแค่สัดส่วนเฉยๆไม่เห็นดิ มาแล้วครับ ตอนนี้มันลุกแล้วก็เดินมาแล้วนี่ครับ เป้าหมายมันคือมาเยี่ยวตรงนี้ เราจะแอบอยู่ตรงนี้ผมแล้วพอมันเดินเข้าไปปุ๊บก็รวบ เรียบร้อย เราไม่มีปืนเก็บเสียงนะยิงไม่ได้ถ้ายิงเดี๋ยวมันจะรู้ ใช้ไฟเบอร์รัดแล้วกัน มาเร็วมาเร็วมาเร็วรออยู่ ความตายรอมันอยู่ข้างหน้า <coughs> เรียบร้อย บอกแล้วครับ mission นี้ easy ตายซะ จบ โคตรง่าย ไปเยี่ยม เงียบ โอ้ยอดละไนกา หน้าไปโคตรเก๋ ไปครับ เฮ้ยมีของให้เก็บป่ะ คีย์การ์ดนี่ ไปแล้ว หมายของเราคือเดินออกไปครับผม ไอ้ตรงนี้จะมีการ์ดอยู่นะครับผม เราต้องกด instinct แล้วก็เดินไป save กด instinct เดินไป คิมไม่รู้หรอกไปแล้ว โห easy อีกแล้ว บอกแล้วครับ mission นี้ง่ายๆ แค่รู้ trick ก็เล่นได้อย่างง่ายดายครับ จะดูไปเป็นแนวทางก็ได้ครับผม ไม่ว่า เรามีท่อแป๊บอยู่ไม่เป็นไร ย้าย cover ครับผมนี่ ย้ายไปเรื่อยๆ นี่ แล้วก็เดินไป ไปมองดีกว่า อย่าไปมองดีกว่า
Hey, look.
You just gotta entertain his friends. Don't let them think they own you. And just think of something positive.
ปึ๊บไม้ไม่เห็นหรอก ไปแล้วครับอันนี้อะไรวะโปสการ์ด ขึ้นไป ข้างบนมีไหมไม่มีด้วย โอ้สบายเลยครับงานนี้ วิ่งดีกว่า อะไรอ่ะ ไม่ ไปดีกว่าครับอยู่นานไม่ดี เกมแนวนี้ รับโทรศัพท์สิ
Yeah, it's Wade. I sent some boys to grab that guy you call Birdie. If he really is working with the hitman, we need his wings clipped now. You call me back when you got a lock on that girl. Dexter smells a fortune. I intend to get my fair share. I'll see you soon.
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวมันจะไปไล่ล่าวิกตอเรียแล้วนะครับผม เป้าหมายของเราคือ Invade Police หลบตำรวจแหละ วินี่ตำรวจ ตำรวจไม่ได้ต้องไปทางนี้เอามีดมา cover แล้วค่อยซ่อนไป แล้วก็เดินไปครับผม โอเคเดินวนทำไมออกทางนี้นี่ นี่ครับผม โอ้ใครแม่งมาถ่ายอะไรตรงนี้วะเนี่ย checkpoint ครับผม save ปึ๊บไป ขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆไปครับผม ตรงนี้มีตำรวจอยู่หนึ่งนายนะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นกล้องวงจรปิดนะผมไม่ต้องไปสนใจไปต่อได้เลย นี่เดินมาตรงนี้ครับผมจะเจอกับ ศพเหรอศพหรือหุ่นไม่รู้ ช่างมันเถอะเราก็ต้อง เรียกร้องความสนใจครับผมเอามันลงไป ปัง มันก็จะสนใจกัน มันก็บอกโอ้ what the fuck วันนี้มันอะไรเนี่ย เราก็รอไอ้นี่ไปครับผมแล้วเราก็ลงไป ไปสักทีดี จะได้ลงไป เดินไป เดินไป ไปแล้ว อย่าลืมที่จะเก็บนี่ที่พื้นนะครับผม ได้แต้ม โอเค รอมันเดินลงมา เราก็จะจัดการมันแล้วก็เอาใส่ตู้ไปครับผม เดินลงมา เดี๋ยวขอชุดตำรวจด้วย Agent 47แม่งกล้ามเป็นมัดๆเลย ผมจะพยายามไม่ฆ่านะครับผม ซับดูอย่างเดียว เอาชุดมาด้วย มาเปลี่ยนชุดไม่ได้เหรอสงสัยแม่งอ้วนเกิน ไปดีกว่าครับ แม่งอ้วนเกินเนี่ย Agent 47ใส่ไม่ได้ โทษค่ะจะเอาชุดตำรวจแล้วหน่อย ไปต่อดีกว่าครับ เกมแนวนี้เนี่ยห้ามอยู่จุดเดิมๆนานนะผมมัน ค่อนข้างจะอันตราย โอเคไปละ ปึ๊บ ปุ๊บพังออกมาละ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องหาชุดตำรวจละ
Birdie.
หรือว่าไม่ต้องหาดีวะ ไม่ช่างมัน เราอยู่ข้างบนตึกใช่ป่ะ เออนี่มันอยู่ข้างล่างมันก็ไม่ต้องหาก็ได้ ลงไป
What? Don't worry about it.
Club owner now. And you think it was murder, huh? No, I haven't seen
ไม่รู้หรอก ไปครับ ค่อยไปนะ Agent 47เดี๋ยวไม้หักนี่รู้ละ รู้ว่าเจ็บ เออ นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะเอาชุดไอ้นี่มา ซึ่งมันไม่น่าจะมีใครเห็นอยู่แล้ว เปลี่ยนชุดเลย โอเคมีตู้เก็บศพตรงนี้ ไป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  ต้องทำอะไรรวดเร็วครับผม เดี๋ยวมันจะมาเห็นก่อน โอเค ไม่มีใครขึ้นมาเสร็จ ลงตู้ไปซะ หน้าแม่งโคตรเก๋เวลาเอาลงตู้อะจริง มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีโอเคไปแล้ว ไปแล้วครับ
Fast die young.
มาครับผม
Of course we do. We have a permit from the Chicago Fire Department. I mean, if there's just one
ค่อยไป
tiny spark in there, all the sprinklers are going to go off. I believe me, I promise you, everything is in order.
พอนี้เสร็จเราก็มาจุดตรงนี้ครับผม ทุบแล้วมันก็จะระเบิด กลายเป็นโกโก้ครันช์ เรียบร้อยครับผมแล้วมันก็จะไปกัน โอ้ยน้ำแตกแล้ว ตำรวจมันจะไม่รู้นะครับผมว่าเราเป็นแต่ไอ้พวก พนักงานไม่จะรู้ โอ้ยหมอกลงแล้วโห สบายสิคุณตำรวจปล่อยผมไป เร็ว ไฟไหม้แล้วไปแล้ว โอเคครับโหโคตรง่าย มาเขตต่อไปละ ตำรวจอีกละ เฮ้ย
Yeah, I don't see anything. That's because you're not looking at it right.
เฮ้ยครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดตรงนี้
Yeah, duh. I'm not a fucking idiot. If I was looking in the right... Not again.
เดี๋ยวเดินย้อนเข้าไปย้อนเข้าไป
Oh, yeah, Danny's got a very important job sweetheart.
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
He's out there protecting us from bad guys and defective fuse boxes.
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ มันจะไปเช็คตรงนู้นแล้วก็
Ah, yeah. I'll fix you good.
เคย่องไปย่องไปย่องไป มันเดินย้อนกลับมาละ เดี๋ยวรอมันไอ้นี่ก่อน รอมันเดินกลับไปอีกรอบนึงก่อนครับแล้วเราค่อย พลิกล็อกแล้วก็เข้าประตูไป เฮ้ยมันไม่นี่ว่ะ โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เกือบแล้วมึง
Hey, you trying to sneak up on me?
มึงหลับตาไหมอ่ะ อ๋อแม่งไม่ได้หลับตาเนี่ยตาแม่งเล็ก แม่งอ้วนจนหนังตาแม่งเนี่ย โอเคมันเนี้ย ไปแล้วเสร็จโจร บายบาย ใครโทรมา
Oh shit, they're here. Three Wade's guys in the crowd asking questions. It's only a matter of time before they see me. You gotta get me out of here, Holmes. You got to. You got to. For your own damn good.
Birdie, focus. Don't do anything foolish. I will take care of this.
เรียบร้อยครับเบอร์ดี้ก็เหมือนจะโดนจับไปครับผม มันโทรมาจากที่มันโทรมาเมื่อกี้กลับมาที่ ไชน่าทาวน์อีกแล้ว นี่ไงสองตัวรวบไม่ เราต้องฆ่าทีละตัวผม ก่อนอื่นเดี๋ยวไปทางนี้กัน แต่ละตัวเนี่ยผมรู้วิธีฆ่าอยู่แล้วหลังจากที่เล่นรอบแรกมานะ แล้วก็ค่อยๆไปก่อนครับผมตอนแรก ตอนนี้ทางตันไปไม่ได้ เดี๋ยวผมไปทางนี้ มุดท่อไปเลย มันจะมีกาดอยู่หนึ่งตัวผมเราจัดการไอ้นั่นแล้วก็เอาชุดมา ออกไป ปามีดไปครับผม
This is the police.
รวบ ให้ไว เอาชุดมาครับ ลาก เฮ้ยแม่งจะมาแล้วไม่ทันไม่ทันละ มาเก็บไว้นี่ก่อน ผมมายังเอ่ย มาแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามีดเนี่ยปาหัวมัน เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเอาปืนยิงอ่ะจบ ง่ายว่ะ ได้ชุดมันมาแล้วสบาย เราจะเอาไอ้เนี่ยครับไปเก็บ ไหนดีวะ ตรงนู้นมีปะเออตรงนู้นก็มีไปเก็บนี่แหละ ง่ายดี มาแล้ว นี่ครับ โอเคมาแล้ว เราจะยิงมันนะครับ ปังเรียบร้อย headshot เอาเข้าตู้ครับ ไม่ตู้ดิมันเหมือนถังอะเออเอาลงถัง ลงถังไป ไปครับผมลากไป ลงถังไปซะ ครับจัดการตัวแรกได้ละ ต่อไปก็ไปจุดที่2ครับ กลับทางนี้ทางเดิมเรา ถ้าไปทางข้างหน้าเดี๋ยวมันไอ้ตำรวจมันจะเห็นนะครับผม ก็ต้องกด instinct อีกแล้วมันจะเปลือง instinct นะครับผมไปทางนี้แหละ ก็เดิน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ตามมันไปครับ ดูว่ามันจะไปไหน ช่างมันก่อน ไปจุดที่2ก่อนครับ ตรงนี้ไปไหนวะ ไปมี checkpoint ด้วย ลองเดินไปดิ อ๋อ ตรงนี้ตรงแรกที่รถไม่จอดนี่หว่าใช่ป่ะ ช่างมันเถอะครับไปกันต่อเถอะ
That outfit goes dog shit.
จุดต่อไป น่าจะอยู่ทางนี้นะ อยู่ไหนวะ ลืมแล้วอะ เฮ้ยลืมละไปเดินหากัน
Come here.
ผมลืมแล้วมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้เปล่าวะ
That's much.
เออ นี่ไง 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 ตรงนี้ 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 อ๋อ นี่ตรงนี้ อ๋อ ก็เดินมาแล้วนี่หว่า โห ลืม ผมโง่เองนะครับผม ลืมดู นี่ครับ เดี๋ยวมันจะเดินมาตรงนี้ เดี๋ยวมันจะฆ่าไอ้เนี่ยครับ ไอ้พ่อครัวเนี่ย แล้วเราก็จะฆ่ามันอีกทีหนึ่ง
Now, if I was to say birdie, then you would respond,
เหมือนมันจะถามเรื่องอะไรอะ
what?
เบอร์ดี้แล้วผม
You want roast duck? Wrong answer. <clears throat> Okay, asshole, here we go.
เฮ้ย
Once more for the hearing impaired.
ฆ่าคนบริสุทธิ์นี่หว่า
Where's the guy they call Birdie?
มึงได้ตามมันไปแน่นอน
What about that bald son of a bitch, huh? Start talking.
อะไร มึงจะทำอะไร
I don't know about any birdie. Shit. <sighs> Okay, I'm gonna count down from 10. 10,
น่ะ
9, 8, 7. Ah, shit, the hell with this. I got a table to fix.
มึงตามมันไปเลย ไอ้สัตว์ ฆ่าคนบริสุทธิ์ แย่มากโห คนแบบนี้ เอามันลงไปครับ แปะ ลงไป ลงไป เรียบร้อย แล้วก็กลับทางเก่า ง่ายๆครับ ผมบอกแล้ว ส่วนไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยแม่ง ต้องใช้ความพยายามหน่อย ตัวสุดท้ายนี่เราต้องรีบฆ่าแล้วก็รีบออกมาจากพื้นที่นะครับผม อ๋อ มันอยู่ในนั้นใช่ปะ นี่ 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 นี่กด Instinct ก่อน ไม่มีอะไรหรอก ผมเดี๋ยวเราจะล่อมันไปทางอื่น ไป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  เฮ้ย สัตว์ ดูเหมือนว่าจะเอาลงตู้ไม่ได้แน่เลยถ้ามันเป็นเงี้ย ไปไป เออไปไปไป มึงไปดี ไม่ไปอ่ะ เอองั้นเอาลงตรงนี้ก็ได้ เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่เห็นไอ้สัตว์เร็ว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  เร็ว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  เออเยี่ยม โอเคแล้วกดอินทิ้งแล้วเดินออกไปครับผม ไม่เห็นหรอกว้ายไปแล้ว ครับไอ้ตาแก่ ที่แม่งด่า Agent 47ไป part แรก ดูหน้าหน้าอย่างเข้ม เรียบร้อยโดนลื้อไปแล้ว เละเลย
Birdie, where is he?
You owe me a coffee, asshole!
<laughs> ได้เงินปุ๊บ
He left with this cowboy guy.
นี่เลย
Real nasty looking piece of work. They were going downtown, I think.
คิดว่าจะไปดาว Agent 47จะขับไปไหน downtown เหรอ โอเค ขับไปแล้ว
Too late, 47.
เอามันอยู่นี่นี่ หว่า
I gotta do what I gotta do. Tell me, Mr. Wade, what would you rather do? Find a girl or waste a bullet? Clock is ticking.
ทำไร แม่งรวมหัวกันหลอกแล้วเนี่ย ผมระดับชาโดว์แบบง่ายดายงั้นก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันครับผม ไว้ว่าไว้เจอกัน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับ